การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ
เอ้าคุณหมอยังไม่หายมึนศีรษะอีกเหรอครับ
สงสัยว่าระบบหมุนเวียนเลือดภายในร่างกายหมอคงจะไม่ค่อยดี
เอครั้งที่แล้วคุณหมออธิบายเรื่องระบบหมุนเวียนเลือดไปนี่นาเจมจำไม่ได้เจมขอกลับไปทบทวนก่อนนะครับ
น้องๆคนไหนที่ต้องการจะทบทวนเรื่องระบบหมุนเวียนเลือดกับเจมส์สามารถคลิกที่ปุ่มกิจกรรมได้เลยค่ะ
นั่นคุณหมอเอานิ้วแตะที่ข้อมือตัวเองแบบนั้นทำไมเหรอครับ
หมอกำลังวัดชีพจรเพื่อฟังเสียงของหัวใจอยู่นะ
อะไรนะครับคุณหมอหัวใจมีเสียงด้วยเหรอครับเจมงง การวัดชีพจรเนี่ยคืออะไรเหรอครับ
อ๋อเสียงของหัวใจคือการวัดชีพจรที่หมอพูดถึงเนี่ยหมายถึงการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะ
ฮะหัวใจเต้นได้ด้วยเหรอครับเป็นจังหวะแบบไหนเหรอครับ บ้องชึ่งชึ่งแบบลูกทุ่งเลยหรือเปล่า
ฮ่าฮ่าเจมต้องลองฟังแล้วล่ะว่าหัวใจของเจมเต้นเป็นจังหวะแบบไหน เจมลองเอามือจับที่หน้าอกสิแล้วก็เงียบๆนะเดี๋ยวไม่ได้ยิน
เสียงตุบตุบเนี่ยใช่ไหมครับเสียงของหัวใจอ่ะ เอ๊ะแล้วหัวใจเต้นจะเต้นยังไงนะเป็นท่าแอโรบิกเลยหรือเปล่าครับ
มั่วไปกันใหญ่แล้วเจมหัวใจไม่ได้เต้นเป็นท่าเต้นแบบที่เจมทำหรอกเสียงที่เจมได้ยินน่ะมันเกิดจากการเปิดปิดของเลนหัวใจซึ่งทำให้เกิดการสูบฉีดของเลือดซึ่งเกิดจากการบีบและคลายตัวของกล้ามเนื้อหัวใจ
แสดงว่าการวัดชีพจรเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับระบบหมุนเวียนเลือดใช่ไหมครับ
เจมรู้ได้ยังไงล่ะ
อ๋อเจมจำได้ว่าหัวใจมีหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายถ้าเราวัดการบีบและการคลายตัวของหัวใจก็แสดงว่าเรากำลังวัดความดันที่หัวใจเราสูบฉีดเลือดซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับระบบหมุนเวียนเลือดนั่นเอง
เก่งมากเจมเชื่อมโยงความรู้ได้อย่างเป็นระบบมาก
อ๋อ แต่เจมส์สงสัยเนี่ยครับคุณหมอว่าเราวัดชีพจรเพื่ออะไรเหรอครับ
การวัดชีพจรนั้นจะสามารถบอกอัตราการเต้นของหัวใจกี่ครั้งต่อนาที สามารถรู้ได้ว่าจังหวะการเต้นของหัวใจสม่ำเสมอหรือไม่ ดังนั้นทางการแพทย์จึงใช้เครื่องมือที่ฟังเสียงเต้นของชีพจร เพื่อเป็นการวัดการเต้นของหัวใจ ซึ่งสามารถสังเกตอาการผิดปกติที่จะเกิดขึ้นภายในร่างกายของเราได้นะ เวลาที่เราปวดศีรษะเป็นไข้ ระดับการเต้นของชีพจรก็จะไม่คงที่
อ๋อ เจมส์จำได้แล้ว เครื่องมือชิ้นนี้ใช่ไหมครับที่ใช้วัดชีพจรน่ะ
ไม่ใช่แล้วเจมส์ อันนั้นน่ะมันเรียกว่า เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ ซึ่งมีไว้วัดอุณหภูมิในร่างกาย ไม่ได้มีไว้ฟังเสียงเต้นของชีพจร ส่วนเครื่องมือที่เราใช้ฟังเสียงเต้นของชีพจรนี้เราเรียกว่าสเตโทสโคป
อะไรนะครับ สายหูฟังที่หมอชอบคล้องเนี่ยเรียกว่า สเตโทสโคปเหรอครับ ชื่อเรียกเรียกยากจัง เอ๊ะ แต่ตอนที่เจมเข้ามา คุณหมอไม่ได้ใช้สเตโทสโคปเนี่ย ฟังเสียงสักหน่อย หมอแค่เอามือจับไปที่ข้อมือแบบนี้
วิธีจับชีพจรของเจมส์ผิดแล้วล่ะ การจับชีพจรที่ถูกต้องนั้นจะต้องหงายมือขึ้น วางนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางของเราลงบนตำแหน่งของชีพจรตรงข้อมือ และวางนิ้วหัวแม่มือไว้ทางด้านหลังข้อมือแบบนี้
ทำไมต้องวางนิ้วหัวแม่มือไว้ด้านหลังด้วยล่ะครับ
ความดันของหลอดเลือดบริเวณนิ้วหัวแม่โป้งนี้จะแรงมาก อาจจะทำให้เราสับสนระหว่างชีพจรของนิ้วหัวแม่มือกับชีพจรของตนเองได้
แล้วเราวัดชีพจรได้จากบริเวณข้อมือได้อย่างเดียวเหรอครับ เจมเห็นเวลาคุณหมอใช้หูฟังนั้นก็ยังไปที่หน้าอกบ้าง ช่องท้องบ้าง
จริงๆแล้วเราสามารถจับชีพจรแทบจะได้ทุกที่ในร่างกายนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นการวัดชีพจรกันบริเวณลำคอ ขมับ ต้นแขน ข้อมือ และขาหนีบ แต่ที่ที่นิยมวัดชีพจรเป็นพิเศษก็คือบริเวณเส้นเลือดที่อยู่ใกล้ข้อมือด้านหน้า เนื่องจากจะสามารถรับรู้ถึงแรงของการบีบและขยายตัวของหลอดเลือดได้มากที่สุด
แล้วโดยปกตินั้นจังหวะการเต้นของหัวใจเรานั้นจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่หรอครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาทดลองกัน เดี๋ยวหมอจะลองนับจังหวะการเต้นของชีพจรของหมอ แล้วเจมส์มาลองนับการเต้นของหัวใจของเจมส์ หมอจะจับเวลาหนึ่งนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกัน
ในระหว่างที่น้องๆรอเจมส์และคุณหมอวัดชีพจรกันอยู่นี้ เราแอบมาพักกับกิจกรรมสนุกๆดีกว่าค่ะ โดยน้องๆสามารถคลิกที่ปุ่มกิจกรรมเพื่อเข้าไปเล่นเกม คนไหนกันแน่ได้เลยค่ะ
เป็นยังไงเจมส์ในหนึ่งนาทีชีพจรของเจมส์เต้นไปกี่ครั้ง
เจมนับได้เก้าสิบห้าครั้งครับแล้วคุณหมอล่ะครับ
หมอนับได้หนึ่งร้อยยี่สิบครั้ง
ทำไมชีพจรของคุณหมอถึงเต้นเร็วแบบนั้นล่ะครับ
การเต้นของชีพจรของเรานั้นจะขึ้นอยู่กับปัจจัยเรื่องอายุด้วยนะ คนปกติชีพจรจะเต้นแรงเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ในวัยผู้ใหญ่เต้นประมาณนาทีละ หกสิบถึงแปดสิบ ครั้ง ในขณะที่วัยเด็กเต้นประมาณนาทีละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้ง และวัยทารกแรกเกิดเต้นประมาณนาทีละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ครั้ง จะเห็นว่าทารกแรกเกิดชีพจรเต้นเร็วมาก เมื่อยิ่งโตขึ้นอายุมากขึ้นชีพจรจะเต้นช้าลงแต่จะแรงเป็นจังหวะสม่ำเสมอ
ถ้าอย่างนั้นการเต้นของชีพจรเจมส์ก็เป็นปกติแล้วคุณหมอล่ะครับทำไมชีพจรของคุณหมอถึงได้เต้นแรงเท่ากับเด็กทารกแบบนั้นน่ะ
ชีพจรที่เต้นแรงและเร็วปกติ เช่น ผู้ใหญ่เต้นนาทีละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง ถ้าการเต้นนั้นเกี่ยวข้องกับอาหารเหนื่อยง่าย เวลาออกกำลังกายเพียงเล็กน้อย หรือว่าอยู่เฉยๆ หัวใจก็เต้นแรงผิดปกติ รู้สึกเจ็บหน้าอกบ่อยๆ เหนื่อยง่าย อาการที่เกิดขึ้นนี้มักพบในคนที่เป็นโรคหัวใจ หรือคนที่มีไข้ตัวร้อนก็อาจมีชีพจรเต้นแรงและเร็วได้ตามปกติ ถ้าไข้ขึ้นหนึ่งองศาฟาเรนไฮต์ ชีพจรจะเต้นเร็วขึ้นอีกนาทีละสิบครั้ง ในคนที่ร่างกายเป็นปกติ ชีพจรก็อาจเต้นเร็วได้ แต่มักจะมาจากสาเหตุต่างๆ เช่น ออกกำลังกายมาใหม่ๆ ตกใจกลัว ตื่นเต้น แต่เมื่อได้พักหัวใจก็จะเต้นเป็นปกติเหมือนเดิม
แล้วคุณหมอวินิจฉัยตัวเองหรือยังครับ ว่าคุณหมอเป็นอะไร ทำไมชีพจรถึงเต้นเร็ว
หมออาจจะรู้สึกตื่นเต้นที่เจมมาหา ให้หมออธิบายความรู้สึกให้ฟังมั้ง <laughs>
แล้วน้องๆล่ะคะ ชีพจรเต้นแรงทุกครั้งที่มาทำกิจกรรมในคาบเรียนวิทยาศาสตร์หรือเปล่า ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมสนุกๆต่อไปนั้น เรามาสรุปความเข้าใจเรื่องอัตราการเต้นของหัวใจสักนิดนะคะ การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ หรือการวัดชีพจร ก็คือ การวัดความดันของหัวใจ ในขณะที่บีบและคลายตัว โดยปกติทั่วไปนั้น การเต้นของหัวใจจะเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่จะแตกต่างกันไปในแต่ละวัย โดยวัยทารกแรกเกิดจะมีอัตราการเต้นของหัวใจเร็วที่สุด ในขณะที่วัยผู้ใหญ่จะมีอัตราการเต้นของหัวใจที่ช้าที่สุดค่ะ เวลาที่เราวัดชีพจรนั้น เราจะวัดจากจังหวะการหดและคลายตัวของหลอดเลือด ซึ่งสัมพันธ์กับการบีบและคลายตัวของหัวใจค่ะ ผู้ใหญ่ที่มีร่างกายปกติ จะมีอัตราการเต้นของหัวใจประมาณกี่ครั้งต่อนาที หกสิบถึงแปดสิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ ซึ่งจะเป็นวัยที่มีการเต้นของชีพจรช้าลงกว่าวัยอื่นๆค่ะ วัยทารกแรกเกิด เป็นวัยที่มีการเต้นของชีพจรเร็วมากที่สุด คือมีอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ครั้งต่อนาที เราไม่ควรใช้นิ้วหัวแม่มือในการวัดชีพจร เพราะบริเวณนิ้วหัวแม่มือ หลอดเลือดจะมีความดันของเลือดมาก อาจจะทำให้สับสนกับจังหวะการเต้นของชีพจรเราได้ โดยวิธีการวัดชีพจรที่ถูกต้องก็คือ เราจะใช้นิ้วนาง นิ้วกลาง และนิ้วชี้ ในการวัดชีพจรที่เส้นเลือดด้านหน้าของข้อมือค่ะ ภาพที่หนึ่ง เป็นภาพของเครื่องสเต็ทโทสโคป ซึ่งเป็นเครื่องมือทางการแพทย์ ใช้ฟังเสียงเต้นของชีพจร โดยภาพที่สอง สาม และสี่ จะเป็นภาพของประหลอดวัดไข้ที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิของร่างกาย เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ตอบคำถามได้ถูกกันหมดไหมเอ่ย น่าเสียดายนะคะ ที่วันนี้เวลาแห่งความสนุกได้หมดลงแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ ในครั้งหน้ายังมีกิจกรรมที่จะทำให้น้องๆได้หัวใจเต้นแรงกับระบบภายในร่างกายของมนุษย์กันอยู่อีกมาก ไปตะลุยกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ